พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู
คุณครูละเอียดหมีเฟื่อง จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ บางแสน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ และได้บรรจุเข้ารับข้าราชการครู ที่โรงเรียนบ้านห้วยปราบ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง เป็นระยะเวลา สี่ ปี และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ที่โรงเรียนวัดกลางคลองหลวง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา ยี่สิบสาม ปี รวมอายุราชการ ยี่สิบเจ็ด ปี